สวัสดีครับผมเอกเชิดพงศ์ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ podcast หนังสือเสียงคนเก่งพูดต่าง คนเก่งต้องพูดไม่เหมือนใครแต่ได้ใจและทุกสิ่งที่ต้องการคิมยังโฮเขียนตรองสิริทองคำใสแปลจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์อมรินทร์ Howto ครับ ในบทนี้คือบทที่ 11 ของหนังสือเล่มนี้นะครับชื่อเรื่องน่าสนใจมากๆนั่นก็คือวาทศิลป์คือพลังของผู้นำดาบมีพลังบันดาลผลของสงครามคำพูดมีพลังบันดาลใจมนุษย์เดเมทริอุส แน่นอนครับการเป็นผู้นำคำพูดสำคัญที่สุดเพราะคำพูดสามารถกำหนดชะตาชีวิตผู้คนได้สามารถกำหนดความรู้สึกให้ใครรู้สึกอย่างไรก็ได้สามารถทำให้คนปฏิบัติตามและไม่ปฏิบัติตามก็ได้ดังนั้นใครที่เป็นผู้นำจงตระหนักถึงคำพูดของเราเป็นอันดับแรกว่ามันสำคัญที่สุดครับ ในบทนี้หัวข้อแรกได้เขียนเอาไว้ว่าการพูดต้องมีประเด็น นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาหลายปีก่อนในงานฉลองการตีพิมพ์หนังสือของผู้ที่มีชื่อเสียงรายหนึ่ง ถ้าทางเจ้าภาพคงจะแจกการ์ดเชิญไปหลายใบเลยทีเดียวครับสถานที่จัดงานจึงคับคั่งไปด้วยแขกเหรื่อนับร้อยคน ลำดับพิธีการดำเนินมาถึงช่วงกล่าวคำยินดี ผู้ที่ขึ้นไปกล่าวรายแรกคือพระชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นตัวแทนจากกลุ่มพุทธศาสนิกชนผมตั้งใจฟังมากครับเพราะว่าอยากรู้ว่าท่านจะพูดหลักธรรมที่ลึกซึ้งหรือคำอวยพรอะไรบ้างแต่สิ่งที่ท่านพูดกลับเป็นเรื่องการรวมเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้เข้าด้วยกันซึ่งมันทั้งผิดกาลเทศะทั้งหลงประเด็นเลยครับ ส่วนรายต่อมาเป็นประธานคณะกรรมาธิการรัฐสภาซึ่งเป็นตัวแทนจากฝั่งการเมืองก็ปรากฏว่าพูดอบรมสถานการณ์ในประเทศอะไรสักอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่อง เนื่องจากผู้พูดพูดด้วยเสียงแผ่วเบาเหมือนคนที่ไม่มีเรี่ยวแรงปิดท้ายด้วยรายสุดท้ายเป็นอนุศาสนาจารย์ชื่อดังตัวแทนจากศาสนาคริสต์โปรเตสแตนต์ก็ไม่แคล้วพูดเรื่องที่เขารู้ซึ้งเช่นศาสนาเปรียบเทียบนี่ตกลงจะมาแข่งกันอวดภูมิใช่ไหมครับเนี่ย ที่แย่ไปกว่านั้นคือการวางตัวของนักเขียนเจ้าภาพซึ่งขึ้นพูดต่อจาก3คนก่อนหน้านี้ ในเมื่อคนเก่งๆตารางเวลาแน่นขนาดอุตสาห์มาร่วมงานตามที่เชิญทั้งแขกยังช่วยจ่ายค่าจัดงานเพื่อร่วมแสดงความยินดีให้ด้วยผมจึงรอฟังว่าเขาจะกล่าวขอบคุณอย่างไรแต่ที่เขาทำมีเพียงพูดจาโอ้อวดตัวเองยกตนข่ม3คนที่พูดก่อนหน้านี้และสาธยายกหางตัวเองว่าเก่งอย่างโน้นเก่งอย่างนี้ต่อ เรายิงปืนโดยขาดเป้าไม่ได้ครับ เรือออกจากท่าโดยขาดจุดหมายปลายทางไม่ได้ฉันใดการพูดก็ขาดประเด็นสำคัญไม่ได้ฉันนั้นต่อให้คนพูดมีดีกรีปริญญาตรีสักกี่ใบพูดคล่องแค่ไหนก็ตามแต่หากคำพูดนั้นไร้ประเด็นมันก็เป็นได้แค่ความผิดฐานรบกวนผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเสียเวลาครับ มีผู้นำอีกเยอะมากเลยนะครับที่พูดโดยไม่คำนึงถึงประเด็นสำคัญสักแต่พูดไปตามใจของตัวเอง เหมือนในตัวอย่างงานฉลองการตีพิมพ์หนังสือที่กล่าวมานั่นแหละครับ ไม่ว่าแขกผู้ร่วมงานจะทำอาชีพอะไรก็ตามดำรงตำแหน่งอะไรก็ตามแค่กล่าวกับเจ้าภาพจากใจจริงว่างานเขียนหนังสือของคุณคงจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับผมได้อ่านหนังสือของคุณแล้วหนังสือของคุณดีจริงๆครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วใช่ไหมครับส่วนผู้เขียนเองก็เพียงแค่ตอบรับอย่างถ่อมตนประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับที่มาร่วมในงานวันนี้ทั้งที่ทุกท่านยุ่งมากๆแต่ก็ยังอุตส่าห์มาช่วยกันจนงานคึกคักขอบพระคุณมากๆครับถึงหนังสือของผมจะไม่ถึงขั้นดีเลิศอะไรแต่ผมก็เขียนมันด้วยหัวใจ หากทุกท่านอ่านแล้วช่วยติชมให้คำแนะนำกับผมด้วยนะครับวันนี้ผมซาบซึ้งมากจริงๆครับต่อไปผมจะพยายามให้มากกว่านี้เขียนผลงานให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ นี่สิครับถึงจะเป็นคำพูดที่เหมาะสมถูกกาลเทศะสำหรับงานฉลองการตีพิมพ์หนังสือใช่ไหมครับ ทุกท่านครับ วาทศิลป์ไม่ใช่เทคนิคการขยับปากหรือการใช้คารมเล่นลิ้นที่มากเกินไปหรอกครับการใส่ความจริงใจในน้ำคำอย่างละมุนละไมของผู้พูดต่างหากที่เป็นหลักของวาทศิลป์ ทุกท่านครับการใช้ปืนและดาบคือศาสตร์ที่มีไว้ช่วยหรือฆ่าคน หากเราใช้ช่วยคน มันก็เป็นวิธีช่วยคน หากใช้มันฆ่าคนมันก็เป็นวิธีการสังหาร เช่นเดียวกันกับวาทศิลป์นี่แหละครับจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับว่าเราวางประเด็นสำคัญของเนื้อหาไว้ตรงไหน หากคุณอยากเป็นผู้นำที่ได้รับการยอมรับจากลูกน้องอย่างจริงใจ เมื่อพูดจงชูประเด็นที่จะพูดให้ชัดเจนและโน้มน้าวใจคนฟังด้วยท่าทีที่สุภาพเรียบร้อย หัวข้อต่อไป เข้าใจข้อแตกต่างระหว่างบทสนทนากับสุนทรพจน์ ถ้าเราเรียกการพูดในชีวิตประจำวันว่าการสนทนา การพูดต่อหน้าคนหมู่มากในพิธีการแบบเป็นทางการก็เรียกว่ากล่าวสุนทรพจน์ ทั้งสองอย่างนี้เหมือนกันตรงที่เราพูดเรื่องราวต่างๆออกมาครับแต่การใช้นั้นแตกต่างกันครับการสนทนาประกอบด้วยคนมากกว่า1คนแน่นอนครับอย่างมากก็อาจจะประมาณ 3-4 คน คนพูดกับคนฟังสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันได้เนื่องจากไม่เป็นทางการไม่มีพิธีการอะไรมากมาย พูดคุยกันได้โดยไม่ต้องมีอะไรพิเศษหรือมีประเด็นพิเศษบทสนทนาจึงอาจไม่มีข้อมูลสรุปก็ได้ รวมถึงไม่จำกัดเวลาด้วยครับ ส่วนสุนทรพจน์คือการพูดฝ่ายเดียว คนพูด มีคนฟังอยู่เป็นจำนวนมากสุนทรพจน์จะต้องชูประเด็นอะไรสักอย่างจึงมีรูปแบบกำหนดเอาไว้ เป็นไปตามลำดับด้วยตรรกะตายตัว และต้องพูดให้จบภายในเวลาที่กำหนด สนทนากับสุนทรพจน์แตกต่างกันมากครับ อย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าการกล่าวสุนทรพจน์ต้องยากกว่าการสนทนากับผู้คนทั่วไปแน่นอน ถึงกับมีคนพูดเอาไว้ว่าคุยเก่งแต่กล่าวสุนทรพจน์ไม่เป็น ฉะนั้นการกล่าวสุนทรพจน์จึงจำเป็นต้องเตรียมตัวอย่างรอบคอบ ผู้นำหลายคนคิดว่าแค่พูดเก่งจะช่วยให้การกล่าวสุนทรพจน์เก่งไปด้วย พวกเขาเลยพูดจาวกไปวนมาด้วยตรรกะพังๆที่ไม่เรียบเรียงให้ดีมาก่อนหน้านี้หรือพูดถึงเรื่องที่ไม่จำเป็นต้องพูด ผู้นำชาวเกาหลีหลายคนไม่ชำนาญเรื่องการกล่าวสุนทรพจน์ผิดกับผู้นำในอเมริกาหรือประเทศพัฒนาแล้วอื่นๆ เหตุผลไม่เพียงเพราะว่าพวกเขาได้รับการศึกษาพื้นฐานด้านวาทศิลป์เท่านั้น แต่เพราะพวกเขาเตรียมตัวกันอย่างสุดจิตสุดใจจริงๆ เริ่มจากการตีโจทย์ให้แตกก่อนว่าประเด็นของสุนทรพจน์เป็นอะไร ผู้ฟังคือใคร ควรใช้คำแบบไหนถึงจะทรงประสิทธิภาพที่สุด ลำดับถัดมาคือร่างสุนทรพจน์ที่ผ่านการตรวจสอบแก้ไขอย่างรอบคอบ ฝึกพูดจนคล่องแล้วจึงไปยืนพูดต่อหน้าสาธารณชน สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้สุนทรพจน์ของพวกเขาทรงพลัง สามารถโน้มน้าวใจคนได้ เนื่องด้วยผู้ฟังสัมผัสได้ถึงความตั้งใจจริง ดูอย่างไอเซนฮาวอดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐ เมื่อเขาต้องกล่าวสุนทรพจน์ต่อหน้าประชาชน เขาเตรียมตัวล่วงหน้าด้วยการไปพูดสุนทรพจน์นั้นให้ผู้ให้คำปรึกษาด้านการพูดฟังก่อน เพื่อขอคำแนะนำ มิหนำซ้ำยังเรียนรู้การแสดงสีหน้าและอากัปกิริยาจากนักแสดงโรเบิร์ต มอนโกเมรี และยังฝึกกระทั่งวิธีการเปล่งเสียงอีกด้วย หัวข้อต่อไป ทัศนคติส่งผลต่อการพูด ไม่ว่าจะพูดเพื่อสนทนาหรือบรรยายบนเวที จิตใจความรู้การศึกษานิสัยและอีกมากมายล้วนเป็นสิ่งสะท้อนออกมาในคำพูดของผู้พูดทั้งนั้น และสิ่งที่จะเผยออกมามากที่สุดก็คือจิตใจ ผลของคำพูดจึงต่างกันตามทัศนคติของผู้พูด คำว่าทัศนคติหมายถึงความรู้สึกนึกคิด ความรู้สึกของมนุษย์ต่อวัตถุหนึ่ง แยกกว้างๆได้เป็นสว่างหรือมืด plus หรือ minus กระตือรือร้นหรือเฉยชา ขั้วบวกหรือขั้วลบ แต่สำหรับผู้นำจะต้องมีความคิดบวก หรือก็คือทัศนคติเชิงบวกนั่นเองครับ ความคิดบวกหรือทัศนคติเชิงบวก คือความซาบซึ้งขอบคุณ ยินดี มองโลกในแง่ดี ซื่อตรง ช่วยเหลือ เห็นอกเห็นใจผู้คน ปลอบโยน ผลของความคิดบวกคือผลสำเร็จ ความสุข ความอิ่มเอมใจ ความเจริญ สุขภาพที่ดี และความสงบสุข ในทางตรงกันข้าม ความคิดลบหรือทัศนคติเชิงลบ คือความคับข้องใจ โมโห โทสะ โศกเศร้า หวาดกลัว นินทาว่าร้ายผู้อื่น ริษยากระวนกระวาย ตีตนไปก่อนไข้ ผลของมันคือความล้มเหลวครับ มีแต่ความโชคร้าย มีแต่ความอ่อนแอ มีแต่ความสิ้นหวัง หมดศรัทธา ไม่มีกำลังใจ แล้วคุณล่ะครับ มีทัศนคติแบบไหนอยู่ มนุษย์คนเราเนี่ยนะครับ มีธรรมชาติอยู่ว่าเมื่อได้ทำงานที่ตนเห็นว่าดีหรือชอบ ก็จะทำงานนั้นได้โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ขณะเดียวกัน หากต้องฝืนใจทำงานตามคำสั่งคนอื่นทั้งที่ตัวเองก็ไม่ชอบ เราจะสั่งสมความเครียดจนรู้สึกอ่อนล้า หากปล่อยไว้นานๆ โรคร้ายหรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ อาจจะแทรกซ้อนเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ เพราะสาเหตุจากทัศนคติเชิงลบทำให้คุณเกิดความเครียด เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จงพูดด้วยทัศนคติเชิงบวกกันเข้าไว้นะครับ เพราะว่าคนรอบข้างหรือแม้แต่ลูกน้องที่ทำงานด้วยกัน เขาจะทำงานด้วยความสดชื่นรื่นเริง หรือฝืนใจทำงานก็ขึ้นอยู่กับคำพูดของคุณผู้เป็นผู้นำด้วยนะครับ ฮิปโปคราติสสอนเราว่าอาวุธของแพทย์มี3อย่าง 1 คือคำพูด 2 คือมีดผ่าตัด และ 3 คือยาและเข็ม ทำไมฮิปโปคราติสถึงนับคำพูดเป็นอาวุธลำดับแรกนั่นหรอครับ ก็เพราะว่าคำพูดเพียงคำเดียวของหมอทำได้ทั้งช่วยชีวิตคนหรือฆ่าชีวิตผู้ป่วยก็ได้ หัวข้อต่อไป กระตุ้นความอยากของอีกฝ่ายด้วยคำพูด กลไกสำคัญที่สุดของคำพูดคือการโน้มน้าว มันทำให้อีกฝ่ายรับฟังความคิดของเรา ก่อความรู้สึกร่วมคล้อยตามด้วยการสร้างความเข้าใจ เร่งเร้าให้เขาทำตามในสิ่งที่เราต้องการ คิดคิดดูแล้วเนี่ยนะครับ ชีวิตคนเราดำเนินอยู่ด้วยการโน้มน้าวตลอดเวลา เราต้องพยายามชักจูงคนอื่นๆ อยู่ทุกเมื่อเชื่อวันครับ ไม่มีอะไรยากเท่ากับการโน้มน้าวแล้วล่ะครับ เหตุผลนั้นมีหลากหลายนะครับ แต่เหตุผลข้อใหญ่ที่สุดก็คือ คนส่วนใหญ่โน้มน้าวคนอื่นโดยใช้ตนเองเป็นศูนย์กลาง สรุปสั้นๆเลยก็คือ ถ้าอยากโน้มน้าวใจคนให้สำเร็จ เราต้องมองความต้องการของอีกฝ่ายให้ทะลุ แล้วรุกโดยพูดถึงความต้องการนั้นให้ตรงจุด มนุษย์เราไม่ว่าใครก็ตามครับ ต่างดำเนินชีวิตเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองทั้งนั้นแหละครับ ทุกท่านลองสังเกตคนที่ทำงานประจำทุกวันสิครับ ไม่ว่าจะเป็นฝนตกแดดออกพายุเข้าหิมะตกหนัก แต่พวกเขาก็ยังต้องเบียดเสียดกันอยู่บนรถประจำทาง อยู่บนรถไฟฟ้า อยู่บนรถใต้ดินไปทำงานกันอยู่ดี ทำไมเนี่ยเหรอครับ ก็เพราะว่าเขาต้องการค่าจ้างตอบแทนนั่นสิครับ หรือคนที่ชอบตีกอล์ฟ แม้ปกติจะเป็นคนขี้เศร้าแต่ถ้าวันไหนจะต้องไปตีกอล์ฟเนี่ยนะครับ จะต้องตื่นเช้าแต่ไกลโหก็สามารถทำได้ จะต้องเดิน 5-6 กิโลต่อวันก็ยินดี ทำไมเหรอครับ ก็เพราะเขาอยากตีกอล์ฟไงครับ หรือคนที่ชอบเข้าบ่อนเล่นการพนัน สามารถอยู่ในนั้นได้ทั้งวันทั้งคืนไม่ออกไปไหนนั่งอยู่กับที่ไม่กินข้าวกินปลายังอยู่ได้ ดึกดื่นแค่ไหนก็ไม่มีคำว่าง่วง เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าเขาอยากได้เงินจากบ่อนการพนันยังไงล่ะครับ ตัวอย่างที่ว่ากันมาเนี่ยนะครับ เป็นเพราะความอยากของมนุษย์ทั้งนั้น อยากได้ค่าจ้าง อยากเล่นอยากสนุก อยากได้เงิน พวกเขาจึงลงมือทำมันโดยอัตโนมัติเพื่อตอบสนองความต้องการหรือความอยากของตัวเองครับ เพราะฉะนั้นการโน้มน้าวอันเป็นงานที่เรียกร้องความร่วมมือจากอีกฝ่าย เราจึงต้องคำนึงถึงจุดยืนของคนฟังครับ ไม่ใช่คำนึงเฉพาะจุดยืนของตัวเอง ต้องใช้คำพูดกระตุ้นความต้องการของอีกฝ่ายด้วย หัวข้อต่อไป 2 วิธีจุดไฟความอยาก การโน้มน้าวคือการพูดประเด็นของตนเองให้สอดประสานกับความต้องการของอีกฝ่าย ในบรรดาความต้องการของมนุษย์นั้น จะมีบางอย่างที่ก่อปฏิกิริยาอ่อนไหวชัดเจนที่สุด 1. คือความต้องการที่จะได้ประโยชน์ และ 2. ความต้องการที่จะไม่เสียประโยชน์ เวลาที่เราไปตลาดจะเห็นว่าหลายคนต่อราคากันหน้าดำคร่ำเครียด เพื่อจะได้กำไรให้มากที่สุด ได้นิดเดียวก็เอา หรืออย่างงานลดราคาประเภทยอมขายขาดทุน ตามห้างสรรพสินค้า แม้แต่การจับฉลากรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ คนก็จะมาร่วมงานกันมากมาย ทำไมเนี่ยเหรอครับ ก็เพราะว่าเขาต้องการจะได้ประโยชน์ไงล่ะครับ มนุษย์เราไม่ว่าใครต่างมีความกระหายอยากจะได้เปรียบกันทั้งนั้นแหละครับ มาที่ความกระหายอีกอย่างที่ไม่แพ้อย่างแรกกันบ้างครับ นั่นก็คือความต้องการที่จะไม่เสียประโยชน์ อย่างในร้านอาหารที่แน่นขนาดไปด้วยลูกค้า บริกรร้องบอกว่าขอทางหน่อยครับ แต่ลูกค้าก็ทำเป็นหูทวนลม บริกรจึงพูดต่อว่าน้ำซุปร้อนมากนะครับ ระวังโดนลวกนะครับ เชื่อไหมครับ พอพูดจบลูกค้าต่างพากันหลีกทางให้ เพราะอะไรนั่นแหละครับ ก็เพราะว่าพวกเขาไม่อยากถูกน้ำซุปร้อนๆลวกยังไงล่ะครับ เท่ากับว่าคำพูดนี้กระตุ้นความต้องการที่ไม่อยากจะเสียเปรียบหรือเสียประโยชน์ ดังนั้น สิ่งที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดของการพูดโน้มน้าวคือการกระตุ้นเรื่องกำไรขาดทุน นักวิชาการเรียกมันว่ากลยุทธ์แครอทกับกลยุทธ์ไม้หน้าสาม ลาชอบกินแครอทมาก เจ้านายของมันจึงผูกแครอทให้ลอยเท้งเต้งเหนือหัวลา ล่อให้มันเดินเข้าใกล้แครอทขณะลากสัมภาระกับคนขี่ไปยังจุดหมายปลายทาง ของตอบแทนในท้ายที่สุดก็คือแครอท คำพูดของผู้นำต้องมอบความหวัง ยิ่งถ้าเป็นความหวังที่ตอบสนองความต้องการของลูกน้อง หรือคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาของเราได้ ก็จะยิ่งทรงประสิทธิภาพมากขึ้น ต่อมาคือกลยุทธ์ไม้หน้าสาม ที่จำเป็นต้องใช้บ้างบางครั้ง แต่ไม่ได้หมายถึงให้ถือไม้หน้าสามมาฟาดเขาจริงๆนะครับ ผมหมายถึงการใช้คำพูดที่จะชี้ให้เห็นถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้น เพื่อกระตุ้นให้อีกฝ่ายไม่ทำงานผิดพลาด ถ้าคุณอยากเป็นผู้นำมากความสามารถที่ผู้คนให้ความเคารพจากใจจริง คุณต้องคิดในแง่มุมของอีกฝ่ายเสมอครับ สื่อสารด้วยความจริงใจ เห็นอกเห็นใจ เข้าใจผู้อื่น ให้ความสำคัญกับความคิดและจุดยืนของอีกฝ่ายเสมอ ถ้าท่านทำแบบนี้ได้ ท่านจะเป็นผู้นำที่เข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้คนอีกมากมายครับ จบบทที่ 11 วาทศิลป์คือพลังของผู้นำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะครับ เอกเชิดพงศ์ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไป สวัสดีครับ